เรียนพณท่านชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ข้าพเจ้านางแน่งน้อยอัศวกิติกรตัวแทนกลุ่มคนสังคมออนไลน์ ขอร้องเรียนผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ผ่านไปยังนายกรัฐมนตรี เพื่อให้รัฐบาลเข้ามาตรวจสอบการทำงานของ Facebook ว่ามีพฤติกรรมเข้าข่ายการทำธุรกิจที่จะกระทบต่อความมั่นคงของประเทศไทยหรือไม่ ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ 1. Facebook เสียภาษีอย่างถูกต้องครบถ้วนหรือไม่อย่างไรในการเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทย 2. Facebook ประกอบธุรกิจภายใต้กฎหมายของประเทศไทยหรือไม่ 3. Facebook มีความเป็นกลางหรือไม่ เพราะที่ผ่านมามีเสียงของผู้คนมากมายที่แสดงความไม่พอใจ ต่อการอ้างมาตรฐานชุมชนของ Facebook ซึ่งคนส่วนใหญ่เห็นว่าเป็นมาตรฐานที่บิดเบี้ยว2มาตรฐาน โดยมีหลักฐานเชิงประจักษ์ชัดเจนว่า Facebook ไล่ปิดแบนบล็อกฝ่ายที่ป้องกันปกป้องสถาบันด้วยข้อหาหยุมหยิมไร้สาระมาโดยตลอด ในขณะเดียวกันฝ่ายที่ต้องการล้มล้างการปกครองล้มล้างสถาบัน มีการทำผิดมาตรฐานชุมชนอย่างชัดเจนเช่น กรณีเพจ Royal Marketplace ซึ่งมีนายประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เป็นแอดมิน มีการบูลลี่ดูหมิ่นเหยียดหยามบ่อนทำลายจับจ้วงเบื้องสูงมีการเอ่ยพระนามสมาชิกพระราชวงศ์อย่างโจ่งแจ้งเมื่อมีการ report ไปทาง Facebook ก็เพิกเฉยอ้างว่าไม่ขัดต่อมาตรฐานชุมชนเลย 4. Facebook เก็บข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้คนไทยหลายสิบล้านคนอย่างเป็นระบบ ซึ่งสุ่มเสี่ยงมากในแง่ความมั่นคงของประเทศ เพราะจากพฤติกรรมในข้อ 3 Facebook สามารถกำหนดทิศทางความเป็นไปของสังคมไทยได้ ซึ่งปรากฏชัดเจนว่าม็อบรายวันใช้ Facebook ในการส่งข่าวถึงกันด้วยถ้อยคำรูปภาพรวมทั้งคลิปที่มีแต่ความรุนแรงและปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นของผู้คนที่มีความเห็นต่างจากผู้ที่เข้าร่วมชุมนุม ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมด น่าจะเพียงพอแล้วที่รัฐบาลจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้โดยเร่งด่วน ก่อนที่ประเทศไทยจะเสียสิทธิเสรีภาพนอกอาณาเขตให้กับต่างชาติไปมากกว่านี้ เพราะในยุคปัจจุบันผู้ใดคุมสื่อได้ผู้นั้นครองโลกผู้ใดคุมโซเชียลมีเดีย ผู้นั้นคุมสังคมเช่น Facebook ที่ต่างชาติกำลังใช้เป็นเครื่องมือเพื่อควบคุมประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ ทางกลุ่มหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับคำตอบจากท่านรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการในเร็วๆวันนี้ขอบคุณมากค่ะ